แต่เวลาเขาพูดถึงธาตุดินก็จะจำแนกธาตุดินออกเป็นชั้นๆ ห้าชั้นด้วยกัน ในขณะที่ในทางกายวิภาคศาสตร์ทางสรีรวิทยาเราก็จำแนกอวัยวะของร่างกายออกเป็นส่วนๆ ออกเป็นระบบระบบนะเช่นระบบผิวหนัง ระบบหายใจ ระบบหัวใจและหลอดเลือด ระบบโครงกระดูกกล้ามเนื้อ ระบบไหลเวียนเลือด แต่ว่าในธาตุดินจริงๆก็จะมีการแบ่งออกเป็นห้าชั้นด้วยกัน ก็คือชั้นเปลือกห่อหุ้ม นะชั้นเปลือกห่อหุ้มก็เช่น หนัง ขน เล็บ ผม ซึ่งขนกับผมในทางการแพทย์แผนปัจจุบัน ในทางวิทยาศาสตร์แผนปัจจุบันก็คืออันเดียวกัน แต่ในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ย ขนกับผมนี่แยกกันแยกกันเป็นคนละชนิดกัน ก็จะมีเรียกชื่อที่เป็นชื่อภาษาบาลีสันสกฤตนะครับ เช่นตัดโจก็แปลว่าหนัง โลมาก็แปลว่าขน เกสาก็แปลว่าผม นขาก็แปลว่าเล็บ ทันตาก็แปลว่าฟันอย่างนี้ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนเปลือกห่อหุ้ม ร่างกาย ส่วนที่สองก็เรียกว่าส่วนที่เป็นแกนค้ำจุนร่างกาย ส่วนที่เป็นแกนค้ำจุนร่างกายก็เทียบได้กับระบบโครงกระดูกและกล้ามเนื้อของการแพทย์แผนปัจจุบัน ก็จะมีตั้งแต่กระดูกหรืออัฐิ กล้ามเนื้อหรือมังสัง เอ็นหรือนหารู แล้วก็พังผืดหุ้ม เอ็นหรือยึดเอ็นและกล้ามเนื้อ ที่เรียกว่ากิโลมกัง ชั้นที่สามก็จะเป็นส่วนที่สังเคราะห์ ของดีของเสีย ก็คือเทียบได้กับระบบย่อยอาหารหรือระบบทางเดินอาหารนะครับ ส่วนที่สี่ก็จะเป็นส่วนที่ทำการนำของดีมาใช้และนำของเสียออกทิ้งไป ส่วนนี้ก็เทียบได้กับระบบ หายใจและระบบการไหลเวียนเลือดนั่นเอง ชั้นในสุดก็เป็นส่วนที่เป็นส่วนควบคุมส่วนอื่นๆของร่างกายเทียบได้กับระบบประสาท ซึ่งก็จะมีสมองและไขสันหลังหรือที่เรียกว่ามัตตเกมัตตรุงคังอันนี้อันนี้ก็เป็นส่วนของธาตุดิน